อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาอัปเดตกับข่าวด่วนนะครับที่กองทัพพม่าเนี่ยได้ส่งเครื่องบินรบนะครับ รุ่น MIG ยี่สิบเก้า เนี่ยบินล่วงล้ำเขตน่านฟ้าไทยแล้วนะครับ โดยเขตที่ล่วงล้ำเนี่ยก็คือบริเวณบ้านวาเลใต้นะครับและบ้านวาเลเหนือนะครับ โดยการบินเนี่ยอยู่ในระดับที่มองเห็นด้วยสายตานะครับ มีชาวบ้านหลายคนเนี่ยถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับ โดยคาดว่าการบินของ MIG ยี่สิบเก้า ครั้งนี้ของกองทัพพม่าเนี่ยที่ล่วงล้ำเข้ามาในเขตน่านฟ้าไทยเนี่ยก็เพื่อไปยิงจรวดใส่ฐานที่มั่นนะครับ กลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารพม่านะครับ โดยโรงเรียนนะครับที่อยู่ในเขตของไทยเนี่ยบริเวณที่มีการลุกล้ำน่านฟ้าเนี่ยได้สั่งให้หยุดเรียนทันทีแล้วนะครับ แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ต่าง หลบหนีด้วยความแตกตื่นนะครับ เนื่องจากอาจจะกลัวว่าอาจจะมีเหตุการณ์สู้รบที่ทำให้โดนผลกระทบได้นะครับ โดยสืบเนื่องมาจากการคาดการณ์นะครับว่าการใช้เครื่องบิน MIG ยี่สิบเก้า บินเข้ามาในเขตแดนไทยครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นการใช้ในการสู้รบกับ กลุ่มทหารนะครับต่อต้านรัฐบาลพม่าหลายกลุ่ม เช่น ทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงกองพลน้อยที่ หก หรือกองกำลัง เค เอ็น ดี โอ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยยังสู้รบกับกลุ่มทหารพม่าอยู่นะครับ ก็ผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับ MIG ยี่สิบเก้า กันสั้นๆเลยนะครับ MIG ยี่สิบเก้า เนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่น generation ที่สี่นะครับหรือรุ่นที่สี่ ยุคที่สี่เนี่ยออกแบบโดยสหภาพโซเวียตนะครับมีชื่อเรียกกันเล่นๆว่า Fulcrum โดย MIG ยี่สิบเก้า เนี่ยจะมีความสูสีกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก Falcon หรือ เอฟ สิบแปด Hornet นะครับ แล้วก็การออกแบบของ MIG ยี่สิบเก้า เนี่ยก็คือมีการออกแบบให้โครงสร้างของเครื่องบินรบส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาจากวัสดุอลูมิเนียม และวัสดุอื่นๆนะครับทำให้การบินในอากาศเนี่ยทำได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างไรก็ตามนะถ้าเทียบ MIG ยี่สิบเก้า แล้วเนี่ยเทียบกับกองทัพอากาศไทยนะครับกองทัพอากาศไทยเราเนี่ยมี เครื่องบินกริเพนนะครับซึ่งจัดอยู่ใน generation สี่จุดห้า ที่จะใช้สามารถต่อกรได้นะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยคาดว่าไทยเราเนี่ยจะสั่ง เอฟ สามสิบห้า ขึ้นมานะครับก็ถ้ามี เอฟ สามสิบห้า กับกริเพนเนี่ยก็จะเพียงพอต่อการรับมือกับ MIG ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูว่าทางการไทยเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรกับการที่ MIG ยี่สิบเก้า เนี่ยบินล่วงล้ำเขตน่านฟ้าไทยจากข่าวนะครับ